สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราในช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ ค่ำคืนนี้พี่นาทีมีเรื่องราวสุดหลอนลึกซึ้งและชวนขนลุกมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน เพราะมีผู้ร่วมทางในโลกวิญญาณที่เสียงหวาน แต่ใจแข็งอย่างน้องขวัญมาร่วมด้วย สวัสดีครับน้องขวัญ
สวัสดีค่ะพี่นาที และสวัสดีผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะ คืนนี้เตรียมหมอนให้พร้อมผ้าห่มให้แน่น เพราะเรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่ลึกและหลอนมากๆ
ใช่เลยครับ เรื่องที่เราจะพูดถึงในคืนนี้คือเรื่องนัยน์ตานาคในจีวร ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดา เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องผีที่โผล่มาหลอกให้ตกใจ แต่เป็นเรื่องของบาป ความรักต้องห้าม และคำสาปที่ไม่มีวันหลุดพ้น เรื่องนี้พูดถึงพระหนุ่มรูปหนึ่งที่ชื่อพระกร ซึ่งตอนแรกก็เหมือนพระทั่วไปเลยครับ อยู่ในวัดชนบทที่ดูปกติปกติ แต่แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาที่วัดบ่อยๆ แล้วก็ค่อยๆ เข้ามาใกล้พระกรอย่างชวนให้สงสัย
ดูฟังดูคล้ายๆหนังรัก แต่พอเจาะลึกเข้าไปทั้งนั้นแหละค่ะ บอกเลยว่ามีอะไรที่มากกว่านั้นเยอะ ทั้งความลับของหญิงสาวที่ชื่อแพรไหม การปรากฏตัวของเธอทุกค่ำวันพระ และสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นในวัดเงานาค วัดที่เหมือนจะร้าง แต่ก็ไม่เคยว่างเปล่า
นั่นแหละฮะคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด การที่พระรูปหนึ่งเริ่มมีจิตใจหวั่นไหวกับฆราวาสหญิง มันไม่ใช่แค่ผิดในทางศีลธรรม แต่มันไปแตะกับอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้น บางอย่างที่เชื่อมโยงกับอดีตที่ไม่เคยถูกเปิดเผย
ซึ่งแพรไหมเองก็ไม่ใช่แค่หญิงสาวธรรมดาเลยใช่ไหมคะพี่นาที เพราะพอเรื่องดำเนินไป เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเธอไม่ได้มีร่างกายเหมือนเราๆนะคะ เธอเป็น บอกได้แค่ว่าเป็นเงา เป็นวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปไหน แต่อยู่เพื่อรออะไรบางอย่าง และสิ่งนั้นเกี่ยวพันกับพระกรโดยตรงเลย
ใช่ครับ และมันทำให้บรรยากาศในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่สยอง แต่ยังเต็มไปด้วยอารมณ์แบบจิตวิทยา คือคนดูคนอ่านน่ะจะเริ่มตั้งคำถามกับพระกรว่า เขากำลังตกอยู่ในอำนาจของวิญญาณ หรือจริงๆ แล้ว เขากำลังหลงในความรู้สึกผิดของตัวเองกันแน่
จริงค่ะ มันทำให้เราสงสารพระกรมากๆ เพราะเขาดูเหมือนเป็นเหยื่อ แต่บางครั้งก็เหมือนเป็นผู้ก่อกรรมเองด้วย เรื่องนี้ไม่ได้ให้ผีมาไล่หลอกตรงๆนะคะ แต่มันไล่หลอกในใจเราแทน เหมือนให้คนดูค่อยๆรู้สึกถึงความผิด ความบาป ที่ค่อยๆติดอยู่กับผ้าเหลืองของพระรูปนี้
และนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้โดดเด่นมากๆสำหรับพี่ เรื่องผีไทยหลายเรื่องมันจะไปสุดทางที่การหลอก การไล่ หรือการปลดปล่อย แต่นี่ไม่มีการปลดปล่อยเลย มีแต่การถูกดูดกลืน พระกรไม่ได้ถูกหลอกอย่างเดียวนะครับ แต่เขาค่อยๆ จมหายไปกับวิญญาณของแพรไหม เหมือนจีวรที่เปื้อนน้ำครำและไม่มีวันสะอาดอีก
คือมันจิตมากเลยค่ะพี่นาที และฉากต่างๆ ที่เขียนไว้ในเรื่องก็ละเอียดมาก เห็นภาพแบบชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่แพรไหมนั่งอยู่ใต้ต้นโพ หรือแม้แต่ตอนที่พระกรได้ยินเสียงผีในบาตร หรือแม้แต่จีวรที่แขวนตากไว้แต่กลับเปียก ทั้งๆที่ไม่มีฝนตก
พี่อ่านตอนนั้นยังขนลุกเลยครับ แล้วไม่ใช่แค่พี่นะ หลายคนที่ได้อ่านหรือฟังก็รู้สึกแบบเดียวกัน มันไม่ใช่แค่หลอน แต่มันเหมือนมีมือเย็นๆมาจับต้นคออยู่ตลอดเวลา คือรู้เลยว่าคนเขียนเข้าใจเรื่องผีไทยแบบลึกมาก และที่สำคัญคือเขาเอาศีลธรรมมาผูกไว้กับความลี้ลับได้อย่างลงตัว
แล้วพี่นาทีรู้ไหมคะว่า คนอ่านหลายคนเนี่ยเขาไม่ได้กลัวแพรไหมเลยนะคะ แต่เขากลัวใจของพระกรเอง กลัวว่าจริงๆแล้ว เราทุกคนก็มีเงาแบบนี้อยู่ในตัว ถ้าพลาดแค่นิดเดียว เราอาจจะกลายเป็นคนที่ถูกผีดึงให้ไปยืนในที่ที่เราไม่ควรยืน
ว้าว ขวัญพูดลึกมากครับ เหมือนเป็นธีมรองของเรื่องนี้เลยนะ เงาที่อยู่ในใจเราเนี่ยแหละน่ากลัวที่สุด แล้วนอกจากบรรยากาศที่โคตรดี character ของตัวละครก็ชัดมาก โดยเฉพาะแพรไหม เธอไม่ได้มาแบบโวยวาย แต่เธอมาแบบเงียบๆ ช้าๆ และสวยงามในแบบที่น่ากลัวที่สุด
และเธอไม่เคยหายไปค่ะที่นาที นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด วิญญาณของเธอเหมือนอยู่ทุกที่ในวัดเงานาค อยู่ในน้ำมนต์ อยู่ในบาตร อยู่ในเสียงสวด และสุดท้ายอยู่ในใจของพระกรเองด้วย
สรุปแล้วนะครับ เรื่องนัยน์ตานาคในจีวร ไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดา แต่มันคือบทบันทึกของความผิด ความรัก และความพ่ายแพ้ของใจมนุษย์ เป็นเรื่องที่สื่อถึงความลึกของจิตวิญญาณไทยได้ดีมากๆ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆ ทั้งเรื่องแบบจุใจ มีตั้งแต่เริ่มจนถึงจุดจบ ที่บอกเลยว่าขนลุกแน่นอน กดเข้าไปที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ รับรองว่าคุณจะไม่เว้นวันลืมเรื่องนี้แน่นอน
และถ้าชอบเรื่องราวแนวนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องของเรา เสียงกระซิบของวิญญาณ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเล่าสุดหลอนที่เรานำมาฝากกันทุกสัปดาห์
แล้วเจอกันในเรื่องถัดไปนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ขอให้คืนนี้ไม่มีเสียงกระซิบในบาตรนะครับ ราตรีสวัสดิ์